16,500 บาทนี่
16,500
เออ
เอา 5,000 เลยบ่
เกือบได้ เดี๋ยวสูสี
ใกล้สิได้แล้ว
รอสักครู่
ใกล้สิได้แล้วแม่นบ่
มาจากหนองบัวลำภูนี่ตัวนี้
เออ
บ่ซื้อแล้วบักวินมันน่ะนะ
โอ้ มาบักวินมัน
เออ วินกระดูก
แขกว่ามาบักวินว่าซั่น
พุ่นแล้ว มีแถวพุ่นแล้ว แถวบ้านบักตาแดงพุ่น
โอ้
ตาแดงน่ะ
ก็เลยมองเอาเงินเลยไอ้
6,000 ขายได้
มองเอาเงิน
มองได้ขายได้เฮ้ย ตัวดีเด้
สองตัวนี่บ่ 16 โอ้ ตัวเดียว โอ้ แต่ตัวดอนนี่
ไอ้ลูกชายไปเลี้ยงไว้
นี่ยังจ่อยอยู่เนาะ ซื้อบ่ละบาง 16
เดี๋ยว ตัวนี้มึงสั่งนะ มึงขายเลย มึงขายแล้วเลย
เออ
เออ ขายก็ยังว่ามันขายได้ 16 ขายเลย
16 บังเอาเลยบัง บัง 15
ฮะ
เอาสิพี่ เอา 700 ไป
เออ
15 700
15 700
มันบ่ถอยดอก ไม่เดี๋ยวมันจะซัวผัวดิ
เอา 700 นะ
700 บัง ค่อยดอนนี่บัง ค่อยบอลนี่ เออ 500 ซื้อว่าซั่น
มันอ้วนอยู่ ธรรมดานี่กันมาจากหนองบัว
โอ้ ว่าจากหนองบัวลำภูนี่เก่งมันบ่
จักบาทให้กู
แล้ว โลด โลด เอามา
เอาเพียง เอาเพียง
เพียง เพียง เพียง
เพียงหยัง
เพียงหก โอ้ เพียงห้า
กูกระต่ายกูจุงนี่อยู่นี่แล้ว
จึงหนีเขาสิหนีได้บัง
ตัวนี้มึงเอาจักบาทมานี่
ฮะ
ว่ามา
ไม่
ก็ว่ามาแล้ว ตัวนั้นเขาให้ 15 เลยเสี่ยว
15 เลยตัวนั้น
บ่ เพิ่นซื้อตัวนั้น
คนละโต คนละโต
6,000 มาซื้อน้ำเฮานี่เฮ้ย
6,000 แล้ว 6,000 แล้ว
มาซื้อน้ำเฮานี่ 6,000 นี่
โอ้ ตัวนี้ 6,000
แพง
เออ
ถือไว้แต่ก็ไล่แล้ว
ถือไว้
เจ้าได้ก็ไล่แล้ว เออ ได้ไล่แล้ว
เสื้อตัวนี้มาดูเสี่ยว
เอาตัวไม้แล้วตัวดำนี่ ห้อยรถ เอาตัวดำมาห้อยไผนี่ เอาตัวดำมาให้ห้อยไผนี่
มาซื้อน้ำเฮา 6,000 เลยนี่
เออ เอา กำลังย้ายเชือกกันพี่น้อง
คนมาทางหนองบัว
อ๋อ ไผเป็นไผบาดนี่
เอาอีหลี มันเป็นของมันดิ ต้องมาสวยๆ เจ้า ต้องมาสวย มันไปแต่งใหม่ มันได้การนี่บักวินแกเห็นบักวินน่ะเด้
มักบักวินนี่เนาะ บักวินง่าพุ้นเด้ บักวินง่าพุ้นเด้ ง่า บักวินง่า แต่บักวินก็คู่ละ 300 พุ้นบ่ พุ้นน่ะบักวินบังคู่ละ 300 พุ้นเด้ บักวินง่าอย่างดี
ได้กำไรรถนี่ เอา 4,500
เอา 5,000 เพียง
5,000 500 บัง เข้ารถเหรอ 300 ก็ซื้อบัง ห่วย บ่แม่นซองทางให้ ซองทางให้ เนาะ ตัวนั้น 300 เลยบัง
ว่าได้ดอก
เอา 5,000 เบิดได้ เอาไปว่าซะ
ตัวนี้ดี 5,000 บ่
เอา 500 เด้อ
เอาเพียงยังเพียงอยู่ เบียดเนี่ย เบียดเนี่ย
เนี่ย แต่ผมมักอยู่
แล้วแต่ขาย เอาแล้วไปแล้วชุดหนึ่งแล้ว หนีไป ไปบังไป ได้ก็ไปแล้ว มีเหลือตัวนี้บาทนี่ สามเนาะ ไป ออกไปบัง แยกไปตัวนี้ เหลือตัวนี้บาท สู้กันบาทนี่ เอาบังดู
ตัวนี้ให้เท่าไหร่
ตัวนี้ 15 แล้ว
4,000 บ่
4,000 จะได้ 6,000 นี่เนาะ ดอนปอดเว้ย
บ่ได้เกี่ยว อันนี้เอาเดี๋ยวมาจ่ายนี่ซื่อ
บ่ยากดอกลำใบนั่น เขาเขียนเบิดแล้วเนาะ
ลูกไอ้เต้าเท่าไหร่ 5,000 นั่น
5,000
ไปกินหญ้าแล้วก็รู้บ่ได้คุยบ่ได้กินหญ้า
เพิ่นต่อ ปัน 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 เพิ่นจะได้ เพิ่นให้ 4,500 เพิ่นจะได้ 5,000
มาเอาเงินแม่
กินน้ำมันนี่ รุด รุด ยอดคนนั่น
มาเอาเงินพี่เขาเจ้าสิเมีย
ไปเอาเงินมา เพื่อสิไปเอาก็ได้ เพิ่นสิหนีเมียแล้วเด้อ
โอ้ย เจ้า มันทาย มันทายขนาดสิบัวเอามา เสียอย่างนี้คอนี่บัด ผู้ที่มีคอต่อไปหัวหน้า
นี่บ่
โอ้ย ยังบ่กล้าซื้อนะคุย